ออกไปยังออกไป
เอาไปหยัง
บ่ได้บอก ครับอยู่ไหน แต่คือว่าหลายคนนอนอยู่มันได้ในห้อง หลายคนในห้องนอน ดังตับพี่ว่านี่คือเปิดอารมณ์ห้อยแต่ว่ามันแห้ง ดังตับ
ลูกอยู่นี่อยู่น้ำหมอนนี่
แล้วก็เหยียบตรงนี้เลย
แม่นเหยียบตรงนี้เหยียบนี่ จอเลยนะ พอหน้าต่างนี่มัน
ตั้มตั้มตั้มหานะนี่เป็นมาก
เปิดไฟได้ป่ะครับเป็นแต่ว่า
ไฟบ่ค่อยติดนะ ติดแต่ต้อง
นะพี่ตรงนี้ใช่ไหมตรงโค้งนี่เลยครับ
ถามแล้ว
ผู้นี้ก่อน
บ่จริงบ่ยังบ่เผลอเลยผมก็เลยไปหันเรามีหมอหนึ่งคนขับรถหินนะครับมาจอดหนึ่งครับโทษบ่ติดได้บอกเพื่อนให้อีก เคยอยู่หรอครับบ่คืออะไร
คมคู
ผมกับพวกเขาก็ไปมาไหมครับ
มันแสดงออก
เออเขาก็ไปมาเขามาหากันบางเดียวเขามาธรรมดาผมบ่คิดว่าเขาจะไปกันจังซี่ครับนอนบ่
เต็มขึ้น ทุกคืน
มีหมาเห่าอยู่เลยจากพะยังไปยังมาหมาก็เห่าดิ
ไม่นอนหมดแล้ว
ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์แม่น
เต็มมาขึ้น
มอไซค์ก็บ่ผ่านหมาก็บ่เห่าจักหลัง มันเป็นจังไดเห็นเด้
หน้าปีว่าหันเดี๋ยวนี้1,400 1,800
ไม่ได้ไปผมก็เลยไม่เห็นร้าน
ตัวนี้1,800
ขึ้นไปยังเลย มันคิดว่ามันอยู่เมื่อวานนี้วันเห็นนะว่านี่ เออทารถโลโก้มากก็เลย1,200ตอนผมมาซื้อคุณล่ะ เลยบอกข่อยมาเอิ้นให้เอิ้นเรียกไปเรียกของคุณพอไปบ่ลุกกระเจ้าบ่ลุก ผมก็เลยบอกว่าปุ๊บ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นคดีดัง มีคดีดังได้ตัวนี้อุกอาจเลย แล้วก็มี เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าของเด็กน้อย ต้องมีการดูแลต่อไปนั่นนะ บางทีล่ะน้อยๆเขาสิเลี้ยงอยู่
ได้สิเลี้ยงต่อไป
แม่นครับจังซี่ล่ะก็เลยว่ามัน เป็นคดีดังของอำเภอก็ได้ของจังหวัดก็ได้เด้อนี่
โอ้แม่บ่มีแล้ว
แม่ก็บ่มีแล้ว พ่อก็บางทีล่ะ
พ่อก็ ติดคุกแล้วไหม
ติดแท้
ยังกินอะไรก็ติดคุก
แม่นติดแท้อาจสิโดนแล้วไหม10 ปี 20 ปีพุ่นล่ะ ออกมาจนบ่ฮู้จักหน้าลูกพุ่นล่ะ
พออยู่นี่แต่หลายปีแล้วพอมัน
ไปก็คือในส่วนของฝ่ายปกครองประสานทางอำเภอ ให้มาติดตามนะครับดูแลผลกระทบของครอบครัวของลูกของหลานต่อไปนะครับประธานที่ท่านจังหวัดนำนะครับเนาะการมาดูแลในจุดนี้นะครับโอเค
ดูสภาพครอบครัวลำบากไหมครับ
ก็ลำบากอยู่ครับลำบากอยู่ในครอบครัว ลูกหลานทั้งสองคนนั่นแหละอนาคตจังหวัดมาถือว่าดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ ยุติธรรมจังหวัดนะครับ แบ่งขึ้นกับแจ้งทั้งอำเภอเรียบร้อยแล้วครับทั้งปลัดอำเภอแล้วก็นายอำเภอนะครับแจ้งเรียบร้อยแล้ว พอจะดำเนินการต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป
มันต้องจอบอยู่แล้วล่ะมันจังฮู้ แม่น ต้องจอบต้องคนหาจังสิฮู้ว่านอนอยู่ห้องนี้มันบ่ทำมาหากินเนี่ยง้อก็ง้ออยู่แต่ว่าคนนี้มันบ่เอา สิบ่ได้
รับบ่ได้
สิบ่เอามาหยังรับบ่ได้เอามาก็บ่ทำมาหากินเลี้ยงลูกซอยกันจังซี่นะจ้ะ มาก็มาตัวเปล่ามาขึ้นสิก็มานอนนอนแล้วตื่นที่สวยก็ไปจังซี่แหม บ่รับผิดชอบซอยเมีย
ตกแต่งนี่จดทะเบียนบ่
จดทะเบียนบ่จ้ะแต่ว่าแต่งอยู่มีลูกกัน3 คน คนแรกกันตาย อันนี้เพิ่นก็ได้มาสองคนนี่ล่ะ
พฤติกรรมมันคือเก่า
จ้ะหมอนี่เพิ่นมีเมียหลายคน
พยายามขายได้
จ้ะ ย่ำขายได้
ถ้ามาขอคารวะกราบศพสิให้อภัยบ่ญาติพี่น้อง
บ่ บ่เลยจ้ะเพราะมันเฮ็ดรุนแรงเกินไปไหม แม่นเอาให้เพิ่นถึงที่สุดเลยล่ะว่าอย่าให้ออกมาเอาถึงที่สุดไปหันเลยว่าเราออกมา นี่บ่ออกมานี่มาจับมาได้ขอเขามานี่ก็สิอันนี้อยู่นี่ เดี๋ยวจะบาดอยู่นี่ อยากสิบ่ปล่อย